โอเค สวัสดีครับ วันนี้คลิปนี้ก็จะมาเตือนเพื่อนๆที่เพิ่ง ออกรถใหม่รวมไม่ว่าจะเป็นรถยี่ห้อไหนก็แล้วแต่แหละ ช่วงเนี้ยเริ่มมีฝนตกแล้วใช่ไหมบางคนเพิ่งถอยรถป้ายแดงบางคนยังติดป้ายแดงอยู่เลยยังไม่ได้ทะเบียนเลยแต่มีขี้สนิมแล้วถูกไหมถ้าเจอฝน ผมจะบอกว่าผมมีวิธีดูแลของผมจริงๆก็ถ้าเป็น FC ในช่องหรือคนติดตามอยู่ก็จะรู้นะครับว่าถ้าผมลุยน้ำมา ผมจะไม่จอดแช่ผมจะต้องล้างเลยนะครับ ก็แต่ตอนเนี้ย มันจะ เขาเรียกว่าอะไรดูแลยากกว่าปกติเกี่ยวกับฝนแรกผมจะมาอธิบายให้ฟังเนี่ยเดี๋ยวผมคือจุดเนี้ยคือผมล้างหมดนะครับเวลาผมลุยมาไม่ว่าจะกลางวันกลางคืนพอถึงบ้านผมจะต้องล้าง หรือบางทีขี่ไปทำงาน สมัยก่อนก็จะหาที่ฉีดน้ำล้างตามจุดต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อต่อเหล็กข้อต่ออะไรทีนี้ฝนแรกมันน่ากลัวยังไงผมจะอธิบายให้ฟังเพื่อนๆลองคิดตามผมนะ หน้าหนาวนะฮะหน้าหนาวแล้วก็มาหน้าร้อนใช่ไหม ฝนไม่ตกเลยถูกไหมแต่ช่วงนี้เริ่มมีพายุมีฝนมีอะไรเข้า เพื่อนนึกถึงพื้นที่มันเปียกฉ่ำเวลาฝนแรกลงมาเนี่ยฝนแรกเนี่ยอันตรายที่สุดน่ากลัวที่สุดเพราะว่ามันเก็บกัก เรียกว่าอะไรพวกคราบพวกความเป็นกรดความเป็นไอเค็มจากเกลืออย่างบ้านผมเนี่ยนะครับสมุทรสาครน้ำเค็ม พื้นเนี่ยยังไงก็เค็มนะครับไหนจะมีน้ำจากพวกรถปลาอีก รถปลารถที่มันขนปลาแล้วมันทิ้งเมือกปลาลง เวลา มันทิ้งลงทุกวันทุกวันทุกวันจนมันถนนมันแห้งไปมันไม่ถูกฝนตกลงมาฝนช้ามันก็จะเป็นคราบเมือกอยู่งั้นแล้วพอฝนแรกลงมาแล้วเราได้ไปขี่ทับมันขี่ผ่านมันดีดขึ้นมาบนรถแล้วถ้าเราไม่ดูแล ไม่มาล้าง มันจะเกิดสนิมง่ายมากแล้วก็จะกัดสีส่วนที่เป็นสีของอย่างโช้คหน้าเงี้ยมันถูกพ่นสีใช่ไหมบางคนแบบสีพองอะไรเงี้ยนั่นแหละคือการที่ว่าคุณโดนฝนแรกๆแล้วคุณไม่เคยล้างไม่เคยดูแลนะครับ ก็อยากจะมาแนะนำว่าล้างไว้เถอะ บางคนไม่มีน้ำยาล้างนะครับผมแนะนำว่าเป็นซันไลต์ก็ได้ล้างช่วงล่างนะไม่ใช่ล้างชุดสีนะล้างช่วงล่างเนี่ยซันไลต์ก็ได้ดีมากเลยมันล้างคราบคาวคราบอะไร จากพวกเมือกปลาแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรไอเค็มของทะเลของพื้นที่มันของถนนนะที่มันเกาะอยู่แล้วก็พอฝนตกลงมาเนี่ย น้ำมันไปชะออกมาแล้วเราก็ขี่รถไปล้อแล้วก็ดีดขึ้นมาเนี่ยนะครับ พวกน้ำยาล้างจานเนี่ยใช้ได้นะครับแต่อย่ามาใช้กับแต่พยายามอย่าไปใช้กับสีรถ แล้วก็พยายามล้างให้มันทุกซอกทุกมุมรถใหม่ๆอ่ะยังไงเรารักรถเราอยู่แล้วใช่ไหมเราจะมีความขยันในการดูแลมากกว่ารถเก่าๆผมบอกแบบนี้ดีกว่านะครับแล้วก็ถามว่าผมใช้อะไรแต่ถ้าผมตัวผมเองอ่ะผมจะใช้เป็นน้ำยานะครับน้ำยาส่วนตัวของผมแต่ถามว่า ใช้น้ำยาล้างจานได้ไหมใช้ได้ ช่วงล่างใช้ได้แล้วก็ใช้ดีด้วยนะครับแค่ว่าอย่าเอาไปใช้กับ ชุดสีแค่นั้นเอง ส่วนน้ำยาที่ผมใช้มันก็มีอยู่2แบบผมก็ใช้อยู่2แบบเป็นขวดสี เป็นน้ำสีแดงๆเป็น Soft Wash Soft Wash ตัวเนี้ยเอาไว้ล้างพวกเนี่ยพวกจานเบรกพวกอะไรพวกเนี้ย รถผมเนี่ยไม่มีเขาเรียกว่าอะไรไม่มีคราบขี้กากที่โช้คหน้าใช้มาปีนี้ปีที่5รถผมปี21นะ PCX ปี2021แล้วก็ใช้มาเป็นแสนโลแล้วนะครับก็ยังไม่มี ปั๊มดงปั๊มดิส เขาเรียกว่าอะไรยังไม่มีสีลอก ยังดูแลมาอย่างดีคราบเหลืองคราบอะไรที่สวยงามไม่มีนะครับเนี่ยประมาณนี้เพราะว่าผมดูแลทุกครั้งที่ผมไปลุยน้ำลุยฝนลุยอะไรก็แล้วแต่ มีบ้างสนิมอ่ะมันมีตรงขาตั้งคู่ยังไงมันหนีไม่รอดนะครับยังไงมันก็ต้องเจอ แต่ว่า จะบอกว่าไม่มีเลยมันก็ไม่ได้มันก็เวอร์ไปมันมีนะครับแต่ว่ามันน้อยเราพยายามดูแลให้มันเป็นสนิมน้อยที่สุดนะครับเนี่ยแล้วก็ไม่มีคราบเห็นไหมไม่มีคราบเหลืองไม่มีคราบอะไรเพราะว่า พอผมเจอฝนยิ่งฝนแรกที่ผมบอกเนี่ยฝนแรกนี่แม่งอันตรายที่สุดฝนกรดฝนคือน้ำที่อยู่บนพื้นนะแม่งโคตรสกปรกเลยอ่ะมันไม่ได้โดนฝนมากี่เดือนอ่ะมันทิ้งระยะมาใช่ไหมแล้วมันมาตกช่วงเนี้ย ยังไงแม่งเป็นกรดแม่งเป็นคราบเกลือคราบอะไรอ่ะนะครับ ก็น้ำยาล้างจานได้แต่ว่าถ้าใครอยากเป็นขั้น expert ก็ตัวนี้ผมแนะนำตัว Soft Wash ตัวนี้ล้างช่วงล่างดีล้างช่วงล่างได้ดีมากผมใช้ตัวนี้เป็นหลักนะครับเป็นหลักในการดูแลรถของผมแล้วก็ล้างไม่ให้มันเกิดสนิมเวลาไปลุยน้ำเวลาไปลุยฝนมาตัวนี้ล้างได้ อาจจะไม่ต้องมีวงมีแว็กแต่ว่าเนี่ยเราใช้ตัวเนี้ย Soft Wash นะครับมันไม่กัดสีไม่อะไรเลยนะครับใช้ดีตัวนี้ใช้ดี แต่ถ้าเอาไว้ล้างกับแว็กนะคือไว้ล้างชุดสีผมจะใช้ตัวนี้ ตัวแชมพูพัดตัวนี้มันจะช่วยปกป้องแว็กที่เราเคลือบ แต่คลิปเนี้ยที่มาบอกอ่ะคือให้มาเน้นหนักในเรื่องของการลุยฝนแล้วถ้าใครอยากจะดูแลช่วงล่างถ้าแนะนำ2ตัวนี้ผมก็แนะนำเป็นตัวสีชมพูนี้ก็คือ Soft Wash ตัวนี้ ใช้ดีนะครับก็คือบีบไปตามความต้องการของเราอ่ะเราก็ฉีดน้ำถ้าใครไม่มีเครื่องฉีดโฟม ก็ใช้ฟองน้ำขยำเอาแล้วก็ล้างก็ได้ใช้แปรงหน่อยขัดหน่อยตามซอกตามจุดรอยเชื่อมของเหล็กมันจะช่วยลดการเกิดสนิมได้ดีมากนะครับแล้วก็เขาลดราคาอยู่ด้วยช่วง 44 ของ Lazada ถ้าใครใช้แว็กมีแว็กก็ไปตัวนี้ผมเคยทำรีวิวไว้ทั้งคู่แล้วแหละ ก็เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ทั้งคู่แล้วกันนะครับก็สั่งซื้อกันได้ราคาก็200กว่าบาทโอเควันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ